เอามาจากไหนวะ เหรอพี่อา
อ้าว ว่าไง
เอามาจากไหนผีบนหัว
อะไรว่าบนหัว
ผีน้อยๆวิญญาณผีน้อยๆ
ผี
บนหัว
ผีอะไรวะ
เจ้าตัวยังไม่รู้เลยอะ
ฮะ
ผีไง
อะไร
ลอยอยู่บนหัวพี่
ผีตรงไหนอ่ะ มีด้วยเหรอ
ฟ้าอยู่บนหัวพี่
อืม
ทำไมของทำไมไม่เห็นวะ
ตอนยืนหน้าล็อบบี้เมื่อกี้เห็น
อืม
มันมาไงอะ
กินข้าวไข่เจียว
งานนั่นไงถึงถามพี่ไง
ไข่เจียวมันเหลือ
โอ้ผมยังไม่รู้เลยพี่อะไรมันมีอะไรอยู่บนหัวผมทำไมผมไม่เห็นวะ ไม่ได้โหลดทรัพยากรหรือเปล่า
อืม เป็นไปได้ โอ้ระดับพี่อัดใช่ไหมพี่อัด
โดน โดนด่าตลอดเลย
นัดเดียวได้ไหมเอเคด้วยนะพี่ โคตรแรงอ่ะ
ถ้าสมมติว่าน้องไม่ตายเมื่อกี้ไอ้ตัวเมนจามันซุปแอมติดนะเลยอ่ะ เพราะว่าพี่โน้ตน็อกปุ๊บแอมเลยตายเลยเพราะแอมน็อกอยู่แล้วไง บอกอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เลือดวัยรุ่นมันร้อนนะ
เลือดร้อนเป็นไงล่ะ อืม เข้าในเลยไหม
มันโดดก่อนไงพี่ มันเข้าไปแล้วนะเฮ้ยมันออกนี่หว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ยตก โอ้ลอยลอย
โอ้โหแอมเลือดหน่อยเดียวเอง
ไม่มีเลือด
โอ้โห เลือดหน่อยอยู่เลย เข้ามาเติมยาให้มัน
นัวเนียเลยพี่
โอ้โหลูกซอง โอ้ตาลาย อี ไม่ออกมาวะ กูรอมึงอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาผีเฮ้ย
หืม
อ่ะปี
ได้ครับ ไปอยู่กับเมียแพงดีกว่า
อืม เอ้ยมีตัวเอ้ย อย่าไปย่าน
อยู่นี่พี่ผมอยู่ข้างบน มันมีตัวดักอยู่เนี่ย
Marked a location.
ที่รักลงมาระวังนะเลย
มีกี่ตัว
ให้เดี๋ยวผมเข้าข้างในดีกว่า พี่อยู่ข้างบนใช่ไหม โอ้นี่ไง
ถาม
อืม
มาแล้วมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ย ว่ะ
อยู่เอ็นนะ
หมดไหมเนี่ย
เจ้าบ่เฮ้ย เจ้าบ่เฮ้ยมันยังอยู่เฮ้ย
ใช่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  มาอีกแล้วที่รักหนีหนีระวังระวัง
ที่รักเอามันนี่ที่รักเอาที่รักออกไปไหน
อืม
เอ้ย
หึเหมือนมันจะขึ้นข้างบนเปล่าวะพี่
ชุบแน่ชุบแน่
เดี๋ยวนะ ผมว่ามันรอพี่มันรอมันรอ
Watch out!
เออให้มัน ไม่มีพี่หมดแล้วหมด
อยากกินอะไรนี่
ได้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 
กินมาม่าครับ
เปิดเอาการ์ด เปิดเรียกน้องเนี่ย
ใจซี่ใจซี่ใจเย็นซี่
เลือดร้อน
เรียกมาพี่เรียกมา มาพี่เรียกน้องมาพี่
เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้เรียกนะ
มันใช่พี่ใช่มันเรียกได้มันเรียกได้ โอเคโอเคมาเลยมาเลยมาเลยมาเอาบัตรเกิดด้วย
เก็บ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  ดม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 เก็บเก็บ
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
คือขับรถมาเลยว่ะ ขับรถมาเลยเมื่อกี้
ใช่ข้างบนพี่
สามตัว ขับรถมาเลย เฮ้ย มันยิงเราได้พี่ตรงนั้นอ่ะ ต้องมีระเบิดอยู่พี่วันเอาพี่วันนี่นี่ ระเบิดมาพี่วัน
ขึ้นไหมล่ะพี่ขึ้นบนไหม
ไปไปมามาอยากนะ
เราต้องขึ้นเดี๋ยวพี่รอผมด้วยดิ เปลี่ยนกระสุนว่า เอามันเอามัน เนี่ย
เออ
น่าจะมีสองตัวนะ
ฝั่งเนี้ย
อุ้ยนี่ไง โอ้โหมันอ้อมมาได้ว่ะ
ลุกได้ไหม
อุ้ย
เอ้า
พี่วันโดน
โอ้โห
เหมือนผมเลย แต่ปืนไม่ติดเนี่ย เหมือนผมเลยมันกดไม่ติดอ่ะ น่าจะเป็นที่เกมแล้วแหละ อะไรอ่ะ
โดนมาพี่อ่ะ
อ๋อมันให้ชุบตัวเองนี่หว่า
มันตายหมดเลยเหรอข้างบนอ่ะ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
มันเหลือสองตัว
ข้างบนอ่ะ
เหลือสามตัว
โอเค
ออกไปหมดแล้ว
ออกได้เลยมัน
อืมเหลือแต่เรา
มันซ้ำพี่วันเมื่อกี้ ยานตะบริซ้ำเนาะ
โอ้โห อยู่ตั้งนานมีตัง2 บาท รู้เลย
อืม ยังดีพี่มีตังค์
อืม
เก็บเสียงทนายเขาได้ไหม
เอาครับเอาเอาเอา
เนี่ยมีรถมายิงด้วยหน้าเลย มันยิงกูเหรอ
ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่ไหนพี่
ยังไม่เห็นตัวมันเห็นแต่รถมันเนี่ยอยู่ข้างในนี่แหละมั้ง เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
ไหนล่ะ
กี้มันยังยิงพี่อยู่เลย
มันวิ่งออกไปนี่แล้วนะเมื่อกี้ นี่ไง
กี่ตัว
อยาก
เฮ้ยมันยิงพี่อิสระ
อีกแล้วเหรอ ยังไม่ตั้งยังไม่จะ
ไหนพี่อาจอยู่ไหน
เรียนเข็มฉีดยาให้ก็ได้
ปาเข็ม ยะ
เรียนเข็มฉีดยาเลย
พี่
อืม
เออ
เออไปเล่นต่อ
มันมียูพีแล้วยิงพี่อับเมื่อกี้ เอียงคอใส่เลย นี่ไงไอ้กำตันเนี่ยไอ้นี่เนี่ยไอ้
อืม
อาเอ็มเนี่ย โหดนะเนี่ยตัวเนี้ย
มันกลับมาแก้แค้นเนี่ย
แต่มัน เออ ตัวเนี้ย
มันไม่ไหวกับเราหรอก
มันมาตัวเดียวเนาะไอ้ตัวนี้เมื่อกี้อะหรือเพื่อน
อืม
อืม
มันน็อกอยู่นะ เพื่อนมันมาปะนี่ไงนี่ไงต้นไม้พี่
ได้ละ วงก็มา อย่าว่าแต่เพื่อนมันเลย วงก็มาตอนเนี้ย
MG มันยิงแล้วตาที่เรียก MG อ่ะ
อืม
วงไก่ไหมนะ
สโคปสามที่รักได้หรือยัง
แอน ไปเอาวง เอาสายไม่ครึ่งนะ
เปียดเข้าวง มันลงน้ำได้ปะพี่
อุ้ย ได้พี่ได้
ใช่เหรอ
ได้
โอ้ได้เว้ย
โอ้มันลงอยู่ ก็มันเป็นเรือน้ำนะเนี่ย ที่ไม่เคยไปปั่นเป็ดเลย
อืม ไม่เคย
เป็ดในน้ำ
แอนไม่ไปนะ แอ
โอเคครับโอเค
นไม่อยากไป
อืม
โดนยิงตายอ่ะ
มันช้าเหรอ ใช่เหรอ นู่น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 เห็นไหมน่ะ
มันไม่มีกำบัง
วิ่งอยู่นู่นนะ พี่จอดทำไมวะนะ
เอ้า
เอาซื้อของเหรอ
เลย โอเคครับพี่
ไหนวะพี่ โอ้โหวิ่งอย่างไว
มีตัวข้างบนน่ะ นี่นี่นี่
มันขี่รถมาแล้ว ต้นไม้ต้นไม้
มันมีอีกต้นไม้ต้นไม้มีต้นไม้อีกต้นนึง
มีน็อกแล้วพี่
Marked a location.
มันจะหนีแล้วน่ะ
มันมีกระสุน ฟรีไหม เหลืออยู่150นัด
มีกระสุนเขียว
M4 มีไหม
มี
มีครับ M4 ฟรี
ซื้อให้หน่อยซื้อทิ้งให้หน่อย
ไม่ต้องซื้อดิ M4 อ่ะ อยู่ในศพมันน่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้กดให้
นี่ไงศพนี้ก็ มี
I got
ได้แล้ว
M4
supplies.
จบไหน ยังได้กระสุนตอนนี้
นี่เอาตังค์ไปซื้อเอาตังค์
นี่กระสุน UMP นี่
I got supplies. I got supplies. I got
ตังมีบาทเดียว
นี่
supplies.
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง โอเคไป
มีลูกหวีดด้วยนะ
มันพังแน่นะรถคันเนี้ย เอาเป็ดไหมเอาเป็ดไหมเอาเป็ดไหมพี่
Watch out!
เป็ดอะไรอ่ะ
เป็นกินเนี่ย
อ๋อมันทำไมมันไม่ขึ้นวะ อุ้ย ผมยังไม่ตายพี่
เกมก็ยังไม่ตายใช่ไหม
เออเรามีบัตรอีก3 นาที
มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช้แล้วเนี่ย
ก็ 3 นาทีไงก็3
กระโดด
นาทีไง
รถไง กระโดดลงรถสิ ไปเลยเกิดใหม่
กระโดดลงทำไมมันไม่มัน ยังไงยังไงยังไง เห็นไหมรถไหมเห็นรถไหม จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
อย่าอยู่ใกล้ที่รถจะพัง
เออ เอามันเอามันไปเอาบนเขาก่อนไปเก็บบนเขาก่อนเอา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 
เอาบนเขาก่อนไหม ไม่งั้นมัน
เอาเลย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  เนี่ยมันยิงสไนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ขับเหยียบนะ
โอ้โหติดเนิน
ไหนล่ะ วิ่งมั่วแล้วเนี่ย
อยู่บนเขานี่แหละ มันหนีแล้ว ระวังมันนอนนะ
ต้นไม้หิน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 หน้าเอ็นเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อือสวย แล้วของเรายิงไว้ไม่ได้ไปเอาแม็ก50อะอยากได้แม็ก50
ไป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 
พี่ไปพี่ พี่พี่ขอโทษ
ใครปาไฟอ่ะ เอาปาไฟทำไมอ่ะ
มีคนปาไฟระวังระวัง มันปาไฟมามันปาไฟ
โอ้พวกเดียวกันนี่เลยพี่
ขอโทษขอโทษ ขอโทษเงินปลาสโมกมันผิด
อ๋อ
คูณแปดอยู่ไหนอ่ะคูณแปด คูณแปดอยู่ที่พี่ปะ ไหนพี่
เอ็นจะปลาสโมกมันสโมกมันหมด
พี่อยู่ไหนวะ
I got supplies.
สปาสโมก ปาอย่างเดียวเลยไม่ได้รู้เลย
เออ ปลาอย่างเดียวไม่ดูเลยไม่ดู เอาของเลยมูจักอุตส่าห์ยิงเปลืองกระสุน โอ้โหพี่คุณแบบพี่
เฮ้ยมีตัวพี่ บ้านชุบบ้านชุบ มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โหพี่มี MK14 M42 กระบอกคุณเก็บเสียงสไน
โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น อะไรวะเนี่ยพี่พาผมไปขึ้นอะไรวะเนี่ย
ขึ้นต้นไม้ไงพี่
ไม่มีว่ะ
คาก็แปดนะ
มันอยู่บ้านชุบมันน่าจะอยู่บ้านชุบ
คาก็แปด คาก็แปดดิ
เมื่อกี้มันยิงกันโคมๆอยู่เลย
ถ้าจะเล่นเอ็มอะเอาคาเลย
เอา เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่โดน M24 ไม่โดน AW ใครเล่น
AW นี่ว่ะ
AW
ผม
นู้ไง ไปเอามาจากไหนวะ
อยู่เห็นปะ มันน่าดีเมื่อกี้อะศพมันเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่
ศพไอ้ตัวเนี้ยดิ
มันน่าจะมีเพื่อนนะ ถ้ามันน็อก
มีพี่
ใครใส่ชุดพรางวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเพื่อนมันแล้วพี่
อยู่ไหนพี่
ไม่ที่มันตายเหรอ
เพื่อนมันอยู่ก้อนหินพี่
อุ้ยเอ็น เอ็นเอ็นเอ็น ขอเอ็มก่อน อย่าเพิ่งเหี้ยวนะ
เฮ้ยเหี้ย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เลยซ้ำมันเลยซ้ำ กินจะได้ไปเลยนะพี่จะโดนเดินกินกล้า
พี่อาจดูอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ซ้ำมันพี่ซ้ำมัน
เล่นกันก่อนเล่นกันก่อนชุบกันก่อน
เดี๋ยวเกิดพี่ เป็น พี่แน่ ยิงคนอ่ะยิงคนก่อน เออ นั่นแหละ มีเข็มป่ะมีเข็มป่ะ
เข็มไม่โดนหนู
น้องปลา
สวย
หนูเฟี้ยงเข็มไม่โดน
ได้ยัง
โอ้จะน็อกแล้วหนูจะน็อกแล้วจับเถอะ จับเถอะ
พี่มาค้ำไอ้ตัวนี้หน่อย
ไม่รู้เหมือนกันพี่อยู่ๆผมก็ร่วง
ใครอะ
เราต้องเข้าวงนะ
ใช่ผมก็ชุบแล้วพี่หรือว่ามีคนซ้ำผมไม่รู้นะ
มีรถไหมเนี่ยโอ้วงแดง
เยอะเกินก็ไม่ดีนะ
เอ้าแล้วรถเราไปไหนวะ เห็นแล้วพี่มันมามันเล่นกับเราเมื่อกี้นี่แหละ แต่เราไม่มีรถแต่ตอนนี้ ดึงเอาพี่ดึงเอาวันหลังดึงเอาเมื่อกี้ที่มันยังไม่ติดเลย
ตัวเปิด
ดึงเอา
งั้น เออพี่
เอื้อ
มีข้างหน้ามีตัว
มันรอแล้ว
โอ้โห
เสียเปรียบ
มีเสื้อซะด้วยตัวนี้